โอ้ยส้นปลายครับ นอสันครับอันนี้ก็นอสันด้วยกัน งามครับผม อีกนอหนึ่งครับ ส่วนปลายอยู่ครับผม สองนอครับ นอนี้ครับ นอหนึ่ง ครับผม งามๆเลยครับ นอสันครับ นี่นอกำลังงามเลยครับ หมดขั้นหลายๆครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าหน่อไม้ไร่ครับ หาอยู่หากิน หาเก็บหาหักหน่อไม้ไร่ไปต้มไปกิน กับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งแซ่บๆครับผม จุดนี้ครับนอสัน มีจิ้มไปแล้วครับเนี่ย นอที่อยู่ในดินอยู่นะครับเนี่ย ก่อนอันนี้มากก็ได้ เป็นต้มน้อยแล้วครับผมเนี่ย เดี๋ยวลวนชมกันไปเรื่อยครับ นอนี่ เงาแล้วครับ ขอขีดินออกแล้วก็มีหมดขั้นพร้อมนะเขาออกก่อนครับ มาใส่ตาครับผม นอนี่นอใหญ่อยู่ครับนี่ นี่ครับผม นองามนะครับ ด้านในอีกครับ สองนอนสั่นครับ นอนนี่ก็งามอยู่ครับผม นอนแย่ดีครับ นอนในงามๆครับผม ก้อนนี้ก็ หลายนอนอยู่ครับ นอนแรกครับนอนสองอันสั้น นอนที่สามครับเนี่ย เอาเดี๋ยวตุ่มครับผม นอนแรกครับ นอนหนึ่งเริ่มยาวครับ ใส่ตาครับผม นอนสั่นครับ งามๆเลยครับ นอนสั่นครับ นี่นอนเริ่มยาวหายก็ส่วนไป เดี๋ยวค่อยห้อนนะครับเนี่ย หายไปก่อน จุดนี้นอสั่นนะครับ ก่อนนี้ก็หลายนอครับนี่อีกนอนึง มีชิมเอาครับด้านในนี่ หักเลยแล้ว ส่วนปลายนะครับ หลายนอเติบครับผม เป็นนอเง่านะครับ ส่วนปลายครับผม นองามครับ หอมงามครับ หอมงามดีครับ นอสันวน เอาเลยปะ นอสันก็ได้อยู่ครับผมเนี่ย โอ้ยส่วนปลายครับ นอสันครับอันนี้ก็นอสันด้วยกัน งามครับผม อีกนอหนึ่งครับ นี่ ครับ เห็นอีกนอหนึ่งครับนี่นอสันให้กันครับ ส่วนปลายอยู่ครับผม สองนอครับ อันนี้เป็นนอเง่าเนี่ย แล้วก็ส่วนปลายไปห้อนเนาะครับ นอนึง โอ้ขันมันมาท่านตอนที่มันยัง นอสันอยู่นี่เรียงงามครับ วางไว้ก่อนครับผม ส่วนปลายได้อยู่ครับ นี่ ซึ่งมันเกิดก่อนครับ ยาวละ นอนี้ครับ นอนึง ครับผม งามๆเลยครับ นอสันครับ นี่นอกำลังงามเลยครับ หมดขั้นหลายๆครับ นอสันหลายๆครับ นอนึง นอกำลัง เอาไปต้มแล้ว ด้านใน นี่ครับ นอยาวก็มีครับนี่ ส่วนไป ตอนนี้คนเขามาบ่ถึงนะหลาย ข้างในก็มีอีกครับ นอสันครับ ต้มแซ่บนะแบบนี้ครับ หอมงามครับ ตอนนี้ก็ เต็มตาแล้วครับผม นอสันครับ หนึ่งหน่อครับ หน่อนะครับ หน่อสั้นแต่ว่าก็งามอยู่ครับ หน่อสั้นครับ หน่อนี้ครับ หน่อยาวละ นี่ครับ กำลังพอต้มครับผม หน่อนี้ก็งามครับ อ่อนสั้นครับผม หน่อสั้นนะครับ หน่อกำลังพอดีเลยครับนี่ อีกหนึ่งหน่องามๆนะครับผม โอ้ยครับหน่อใหญ่หน่ออวบดีครับ เป็นหน่อยาวนะครับ ไปห้อนเอาครับ อีกหนึ่งหน่อครับ หน่ออวบๆงามๆครับผม ครับผมตอนนี้ก็หาหน่อไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้พี่น้องในเบื้อง ผลงานการหาอยู่หากินในมื้อนี้นะครับกับการหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไร่นะครับซึ่งเป็นวันหยุด ของหลายๆผู้หลายๆคนนะครับผม นี่ครับ เต็มตาลุ่นตาสวดตาเลยครับผม หน่อใหญ่หน่องามกันหลายอยู่ครับแล้วก็พวกหน่ออันสั่นต้มแซ่บๆหวานๆนะครับนี่คือหน่อไม้ไร่ครับเต็มกระตาครับผม จะล้นนะครับส่วนล้นก็จะเอาใส่ถุงผ้ากลับบ้านนะครับผม กันไปสภาพนี้คือ เฮียเบิดนะครับเฮียน้ำทางเบิด หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าอหยังซากอหยังนี่ครับนี่ อันนี้คือ ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับถามมามันคืออย่าง มันคือเห็ดหรือว่าคือพืชชนิดใดนะเพิ่นมาตอบคอมเมนต์แล้วเพิ่นว่าเป็น เห็ดหนวดนะครับ เกิดหลายๆครับนี่ แต่อันนี้มันเน่ามันนั่นแหละครับนี่ก็สิเอาไว้เป็นเสื้อเห็ดต่อไปครับเพิ่นเอาไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บผมก็บ่เคยกิน ก็เพิ่งเคยเห็นนี่นะครับแล้วก็เพิ่งจะรู้ซื้อน้ำพี่น้องที่เพิ่นมาคอมเมนต์นะครับเห็ดหนวดนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามันออกดอกอ่อนๆนะครับจะลองเก็บไปเฮ็ดกินลองเบิ่งครับผม เอานะครับนี่คือผลงานการหาอยู่หากินในมื้อนี้นะครับขอบคุณพี่น้องบองไปสุขุสุขคนครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำบายดีกันสุขุสุขคนบ่เจ็บบ่จน เงินทองเตรียมถุงเตรียมเท้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปแล้วสวัสดีครับ